สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งโลก กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แม่ แม่โอสวัสดีแม่โอบางปอนกรุบกรุบเนี่ยเนื้อจ้า โมติดเอ้ยเสียงเจียวเจียวไม่มีอะไรหรอกวันนี้ มากินข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้มีผักพิเศษค่ะ ผักพิเศษก็คือ ผักทุเรียนค่ะ ขอบคุณเจ้านายใจดีค่ะ เจ้านายใจดีเขา ซื้อมาฝาก เจ้านายใจดีเขาซื้อมาฝาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเจ้านายสมจิต ไทยสบายมาศาสตร์นะคะ ขอบคุณมากที่ซื้อทุเรียนมาฝาก ลูกน้อง <laughs> ลูกน้องตกงานเจ้านายเลยซื้อมาฝาก ก็มีแหนมกระดูกหมูอ่อน นี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วนี่ ปลาร้าไม่แจ่วหรอก พริกผงอะน้ำพริกผงกับปลาร้า แซ่บๆค่ะ ก็ก่อนจะกินเนาะแม่เว็บก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามที่ติดตามแม่เว็บกดติดตามให้แม่เว็บกดไลค์กดแชร์ให้แม่เว็บแม่เว็บขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ โอเคค่ะ ไม่ร้องรำทำเพลงหรอกค่ะ กินเลยค่ะ โอ้มาเลยจ้าข้าวเหนียวร้อนๆเปิด ปึ้ง อีเปิดอีโมงค่ะ อีโมง เจอข้าวเหนียว ไม่เจอวันทอง วันทองถูกกับฆ่าตายแล้ว มาเลยจ้า มาชิม กระดูก หมูอ่อน กระดูกอ่อนนะนะ ข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะ อร่อย มันก็ กระดูกหมูก็ได้มาจากน้องเหมือนกัน <laughs> ผู้สนับสนุน <laughs> น้องเขา ส่งมาให้ น้องจากเยอรมันเขาส่งมาให้ แหนมกระดูกอ่อน อร่อยค่ะ มาเด้อพ่อพี่น้อง น้องเขาส่งมา ให้ชิมว่าอร่อยไหม ให้ได้อร่อยมากค่ะ วันนี้ผักพิเศษหน่อย ทุเรียน <laughs> ไม่ใช่วิญญาณแล้วนะคะทุเรียนจริงๆค่ะ ผักทุเรียน ผักทุเรียนค่ะ วันนี้ได้ผักพิเศษ ผักทุเรียนคำใหญ่ๆ ถ้าได้ผักทุเรียน ทุกวันก็คงจะดีเนาะ <laughs> ผักทุเรียน